เธอจ๊อบไม่นานชื่อเธอว่าโดว่า
โอ้โห
โดบโดบเหรอ
เออยาสระผมทั้งนั้นแหละ
มึงไม่เคยใช้เหรอ
เอ้าแล้วมาโยนโยนกันไปโยนกันมา
อะไรเนี่ย
ไอ้แบนเนอร์มันใช้ทุกตัวเลยปะ
ตีหนึ่ง
ไม่ตัวเดียว
ส่งจ๊อบไปฆ่าสามตัวด้วย
ไหนอะ
บ้านซ้ายมีคนนะระวัง
นี่บ้านเราเหมือนจะมีคนนะตรงกลางเหมือนมีอ่ะ ไอ้ไอ้จ๊อบไปไหนวะ
หลังหลังตามมาหลังตามมาจ๊อบ
จ๊อบมึงหาปืนดิ
ไหนวะออกมากดเลยเก็บของ
อีจ๊อบมีคนมาประตูนี้
ไปเก็บ
อ้ายิงไม่โดน
ใครยิงกู
กูเอง มีพ่อเองลูก เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่หลังตู้มั้งน่ะ
หนีไปแล้วออกเทน มาเลยกับกู
มีปลาหมึกปะ
ฮะ
มีหนวดปลาหมึกปะ
เอาจะกินเหรอ
อะไรวะ
นั่นมันออโต้บุส
หลังคาหลังคา
กูเลยไม่โดน
ล้ม
อ้าจริงมันจริงมันน่าเกลียดเดี๋ยวไม่เท่
ไอ้สัตว์ปืนกระสุนกูไหมล่ะ
ให้มันโดนยิงตายแล้วจ๊อบ
นี่ โอเคกูได้ปืนพก กูได้ปืนพก เออนั่นแหละปืนพกแหละเฮ้ยปืนนี้โอ้โหสุดยอดเลยเยี่ยมเลยกูชอบปืนนี้ที่สุดเลยเฮ้ย
คือ
เฮ้ย
เอาเอาจ๊อบตาย
เฮ้ยคิดไงวะ
เป็นมุมอื่นดิเป็นมุมเนี้ย กดคิ้วกดคิ้วจ๊อบ
ไปนู่นแล้วมันมาแล้ว
คือตรงไหนอ่ะ
มันโดนมันโดนมันโดนเธอมันโดน
อยู่ไหนเธอ
เอากูขึ้นทางไหนได้บ้างเนี่ย เอาขึ้นได้แล้ว ผมก็จะขึ้นได้ยอดเลยกู
เปีย
นี่นี่นี่
ด้วย
นี่เธอสโคบ
ตรงกลาง
มาแล้ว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 
เออ เอ้ยขอกระสุนสไนกล่องหนึ่งดิ
ไป
มาเก็บมาเก็บ scope snipe ไปแล้ว
มามาเก็บไอ้นี่ มันมันอยู่ตรงไหนจอมึงโดนยิงตรงไหน
โดนยิงล่าสุดตรงกลางเว้ย
กลางกลางตรงกลาง
กูไม่รู้จะไปทางไหน
ไอ้สะโพกกูกูมีสะโพก
อยากได้คูณแปดอะ
เอาไปเอาไปเขย่า
กู
เอาคูณหกไปแล้วจ๊อบ
กูกู drop กระสุนสไนไปแล้ว
อะไร
เสียงมาแล้ว
อะไรคนเหรอ
เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่ข้างหน้า
เสียงมันใกล้กว่านั้นนะ ได้ยินนะ
โดดจูดันไง อยู่กูอยู่กู
เออสวย
แม้สไนมันแรง
อืม อืม
ระวังนะเหมือนมันเพิ่งไปปะวะ
ไม่รู้กูเอาเก็บยาก่อน
เสียงอะไรอ่ะ
มันอยู่ข้างในปะ
อย่างอันนี้เปล่าแล้วพิเคเตอร์เปล่า
ดังตุ้มตุ้ม
ไม่เห็นอะไรแล้วนะตอนเนี้ย
แล้วพิเคเตอร์ลงมันต้องเตือนเตือนเดี๋ยววะ
ไปฟาร์มอะไปฟาร์มแล้วเด้อ สุดไหน
กระสุนไลท์ขอบคุณครับ
ไอ้จ๊อบนำเลย
โอเคทางซ้าย
ตายนะจ๊อบ
อ่าเขาบวกกันอยู่เห็นไหม
ขึ้นหลังคาน่าจะยิงได้นะสไนอ่ะ ใช่
เราโดนตีมันได้ไหม
Making contact with enemy.
เฮ้ยได้ว่ะ โอ้ใช้ได้หมดเลยนี่มาแล้วมีเกาะเกาะม่วงด้วยอ่ะไม่เอาเหรอ
ใช่ มาแล้วกลับมาแล้ว เรายิงเรายิงแล้ว
โอเค
ของอยู่อยู่
อยู่ไหนอะ
นี่นี่เจอแล้ว
สโคปกูใกล้ใกล้ แถวเนี้ย
ทางซ้ายนะทางซ้ายนะ
สวย
เล็งทางซ้ายเล็งทางซ้าย
ตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิม
ก่อแดงก่อแดง ยิงไม่โดนเลยสโคป
เกาะหมดมีใครมีเกาะวะ
สโคปใกล้เอ้ยไกลเกิน มันไกลเกิน
พอแตก
นี่นี่ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
เปิดเวทนะ ระเบิดหย่อนไปดิ
มีเธอไหมอะ
นี่เลย
รีโหลด
เข้าบ้านไปแล้ว เออ
ไปเลยไปเลยทรัพยากรหมดว่ะ
เอ้ยมันบวกใครอะ
บวกอีกทีนึง
เฮ้ยยิงฟรีได้ไหมจ๊อบมึงใช้สไนไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ยิงได้
ไม่ยิงอยู่ยิงอยู่
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อุ้ยเหี้ยโอ้โหสไน ฝั่งนู้นก็มีสไนนะโอ้โห ชุบตัวหนึ่งนี้ชุบตัวหนึ่ง เร็วๆชุบแล้วจะถอดแล้วของหมดว่ะ
ตีนั้นตายแล้วตีที่เรายิงล้มอะ
ถอยก่อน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 ยาหมด
มามามาถอยมา
อย่าหมดอย่าหมด อุ้ยเชี่ยมันยิงตูดยิงตูดยิงตูด
เหมือนเสียงมีคนวิ่งตาม
โอ้ยเหี้ยไม่ได้ช่วยเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
มาฟินิกมา มาฟินิกมา
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ระหว่างทาง
ไอ้จ๊อบมึงมียาอะไรมั่งไหมเนี่ย
มีเกาะ กับ
มีใครใช้ heavy ไหมอะ
แค่นั้นแหละมีแค่เกาะแค่นั้นแหละ
สัตว์เลย
มึงก็ดูเอาขนาดยาวยังไม่เต็มเลย
เข้าไปฟาร์มกันก่อนเถอะ ระเบิดเยอะๆเด้อเผื่อได้บวกที่แคบๆ
เหลือจะเธอไหมอ่ะเมื่อกี้เอาดาวกระจายไปให้มันอยู่
มีระเบิดเลยดิ
เอ้ย
กูมาทำแล้วกูเนี่ย
แล้วอะไรลิงลิงใครใส่แหวนวะ
อะไรลิงลิง
ใช่วงแหวนนั่นแหละ
อ๋อโอโกเล่นะ
รถริง
เฮ้ยจ๊อบ
ฮะว่าไง
ตัวมึงใส่ไม่ได้อะ <laughs> ชิบหายกูรู้แก
ชุดระเบิด
ถ้าเอาเอา jump pad วางลง
ไม่เหี้ย
พ้น
airdrop มันจะเอ้ย
ไหน
ถอยมา
ไปไม่ได้แล้วคิดหน้าเลย ก่อแตกแล้วระเบิดหน่อยระเบิดนะระเบิดซัดมาเลย
โอ้ยเหี้ยโอ้ระเบิด ระเบิดไม่มีอ่ะ
หน้าเลย ถอนออกไปก่อนถอนออกไปก่อนถอนออกไปอยู่บ้านฝั่งไอ้ฝั่งขวาก่อนครับ
ไอ้เหี้ย
เข้าช่วยวิวช่วยวิวช่วยวิว
ไหน
ถอนถอนไปชุบข้างบนไปชุบข้างบน
เร็ว
เก็บชิปไอปอนมีนี่อยู่เรียกเกิด
มียาไหมเก็บชิป
อ่ามึงเรียกเหรออ่า
มึงเติมเลือดก่อนจ๊อบ ต้องรีบมาเพราะว่าเดี๋ยวตีสถานีมา ปัง
กดเลยวะกด E
เออมันกดมาร์กอีกแล้ว
มึงกดทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ฉีดจากพวกมึงอ่ะ
ไปรีบเข้าไปในห้องก่อนจ๊อบเดี๋ยวตามไป
เปิดของให้มา
คน
ไหน
พึ่ง
หายแล้ว
น่าจะอยู่ข้างในอะจ๊อบ
ผมเรียก airdrop อ่ะ
ถ้ากูถ้ากูได้ยินไม่ผิดนะ
ได้ยินผิดเถอะขอร้อง
มาแล้ว มาแล้วเนี่ยตรงนี้เลย
มันมาก่อนให้มันมาก่อน
มีแค่โมเซมบิกเกาะกูก็ไม่มี
มันเก็บของมันเก็บของอยู่มันเก็บของอยู่มึงมีระเบิดปะ
ไม่มีเลย เป็นเป็นหนึ่ง
ออกประตูหน้า
ประตูนี้ก็มี มึงดูประตูหน้าไว้นะไอ้จ๊อบ เฮ้ยมันมันใช้นี่อยู่มันเจ็บเหรอ
บังเกอร์มันตั้งบังเกอร์มันตั้งบังเกอร์
อ๋อหืม
รอไม่รอดจ็อบสามตัวลุมยิงตายหมด
โอเค
มีระเบิดไหมเตรียมซัดนะไอ้ยมันบวกกันมันบวกกัน
เฮ้ยเธอไปหาของก่อน
โอ้โหไม่เฮีย
จ๊อบมึง
ถอยออกมาถอยออกมา
ถอยออกมาถอยมาตามไปปอน
โดนสแกนแล้ว
จะไปดีวะแอบยิงมัน
จากประตูดีจากดักข้างบนแบบกูอ่ะ
นี่นี่นี่มาเอาไอ้ดอบดิตูด
อยู่ใกล้พวกมันหน่อยดิเปิดให้หน่อย
เออไม่เป็นไร โอ้พีท
มีเกาะไหม
ไม่มีไม่มี
มีลูกซอง กับสโคป
แต่สองตี้มันกับเรานะอยู่ข้างในนะ
สโคป
มันอยู่ข้างในนะมันอยู่ข้างในนะ
สโคปกูใส่ไม่ได้
นึงนะ ไอ้เหี้ยยอดตำนานเกาะขาวว่ะ
ตูดเราจะเล่นในบ้านเหรอในบ้านแม่งโคตรซิกแซกเลยนะบอกเลย
เอาแค่พอใช้ อืม
มาแล้วมาแล้วมันเดินแล้วมีเสียงเดิน อยู่ทางซ้ายกู อยู่นอกบ้านอยู่หน้าบ้าน
อยู่นู่นอยู่นู่น อยู่ตรงแอ่งน้ำอ่ะ
ระวังมึงอะเกาะขาวคนเดียวเลย มาละ
มามันขึ้นแล้ว
ขึ้นหลังคาแน่เลยเฮีย
เธอมาดูตรงนี้ดิ
มันเห็นกูเหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ตั้งป้อมละ
ไป
มาแล้ว ใกล้ๆตัวนี้ ตัวอะไรอ่ะ ครับเติมเติมครับ
โอ้ยจ๊อบ โอ้ยจ๊อบตัวนี้เจ็บตัวนี้เจ็บจ๊อบตัวนี้เจ็บ ไอตัวไอตัวใหม่ตัวใหม่ตัวที่ตั้งป้อมปืนอะเจ็บ
ใจเย็นใจเย็น กูเกาะทองไอ้เกาะเกาะแดง
มันชบมันชบมันชบ
เกาะแดงใจเย็นมัน
จุกจุก อ้าเออ
โอ้ย ทำไมควันเราสีเขียวอะ
มึงตดไง
เราตด ว่าแล้วมา
เฮ้ยตึกนี้ดิ
อีหน้าขยะแขยงอะ ว่าไง ไม่คุยแล้วสินะมองหน้ากูทำไมกูไปแล้ว ว่าไงโอ้สวัสดี แกทีนึงเออสวัสดี
เนี่ยเนี่ย
มันไม่มีปืนแล้วมึงมามองหน้ามันทำไมล่ะ มันหนีไปแล้ว
ก็มองมองมองหน้ากันมองหน้ากันมา
นี่ ไปไหนแล้ววะ บนหัวบนหัว
ข้างบน
กูว่ามองหน้ามึง
ปะตัก ปิดแล้วปิดแล้ว
ล้ม
เฮ้ยมันโดนข้างบนยิงปะวะ
ไม่โดน
เร็วเร็ว
โอ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเปิดสิเหี้ยมึง
ระเบิดเข้าไปเลย
อะไรล่ะ
จบ
พ่อมึงไม่เคยปิดเหรอ อ้าว
ปะตักแล้ว หลังหลัง
ไอ้เหี้ยขอเป็นกระสุนตัวมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วเออ
จิงแมนเว้ย
กูเปลี่ยนกระสุนอยู่กูยิงมันอยู่ใจเย็น
มาแม่งตัวขยะ
ด่าตัวอีกแล้วมันโทษตัวอีกแล้วเอาวะ
ไม่รู้
บ้านมีตั้งเยอะมันไม่ลงมันมาลงแย่งกูเนี่ย
วิธี
ไปเลยกูเปิดชั้นสองได้
เออ
ฉันมาทำ
แท่นยิงกันแล้วอ่ะ
ไมที่นี่
ตามไหมล่ะ
ถามไหมล่ะ
แอมโมฮีอ่ะ ไหนกันนะ อู้ใครตดเนี่ยโอ้ยปอนตดแล้วมึงไม่กล้า
<laughs> ใครมันปลาแล้วเนี่ย มูฟไหม
มันอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
เดี๋ยวจะสู้
มันมีสไนเลยนะ อยู่ไหนอะ
เอาบางแก๊สดิ มาแล้วบัตรฮาว
เฮ้ยบัตรเท้ามา
ฟันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
ทางนี้
มองไม่เห็นเดี๋ยว
กูมองไม่เห็น มาแล้วข้างล่าง
ควัน ควันมันก็กันมันไม่ได้หรอกจ๊อบเว้ย
เอาเหรอ
เปิดตาแดงมา
กูสับเปิด double ฟันเลยด้วย
ทางนี้
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
ขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นมันปาแกแล้ว
คือแกเล็กหนาอะไรเหี้ย
อุ้ยแก
ไป
สองตัวสองตัว
จะตาย
เจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักกูกูเจ็บหนักไอ้เหี้ยมันเจ็บหนัก มันจะตายอยู่แล้วอีกแค่นาทีเดียว
ก็ ก็ตัวเดียว
กูก็จะตายกูก็จะตายโอเคกูก็จะตายกูกูแพ้แก๊สอย่างหนักมึงรู้ไหม
ไม่ใช่คนแก่อะ
ไม่มีเหรอ เฮ้ยไม่มีว่ะ
เนี่ยถ้าเราหัวดิ่งลงอย่างเงี้ยมันจะไม่ตายเหรอ
ตายเราเก่ง
ที่เจ็บหัวปะ
ไม่
เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ว่าไงนะบอกว่าไม่ตายเราเก่งแล้วเมื่อกี้คืออะไรวะ
ลูกมันหมดกระสุนมันหมดเฉยๆหรอก
อ๋อเราแค่ล้มใช่ไหม
เออเราแค่ล้มเราไม่ได้ตายนักหน่อย
อืม
เรากลายเป็นกล่อง
ผมแบบว่า
เฮ้ยอย่าไปตอกเอ้ย ไอ้จ๊อบคน
ฮะ ไหน
มีคนไอ้สัตว์
เยอะไหม
มึงจะรู้ไหมกูเห็นมันทำสแกน
ตอนจบไปหมด
เลือดเหลือน้อยไม่ตาย
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมันยิงมึงอยู่อ่ะไอ้ควายหุ่นยนต์
จะมาอีกเหรอ ไม่ยิงอยู่
มันยิงมึงใหญ่ไม่เห็นเหรอ
ไปไหนมาร์คให้หน่อยดิ
มาร์กไปแล้วอ่ะงูน่ะ ในฐานะที่มึงได้เกาะพวกกูส่งมึงไป
อ่ะพูดอย่างนี้กูถอดให้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้ามาแล้ว มึงมาสิวะ
ระเบิดจับ
ไอ้น่าเกลียด
ระเบิด ลงมาลงมาลงมา
ขึ้นไปข้างหลังขึ้นไปบนขึ้นไปบน อยู่ล่างอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ชั้นหนึ่ง เปิดให้กูด้วยเปิดให้กูด้วย
อยู่ไหน
เข้ามาแล้วเพื่อนมันเข้ามาแล้วเพื่อนมันเข้ามาแล้วยิงดิยิง
มาทิพย์มาทิพย์
มาแล้ว
ยิงดิเออยิงยิง ยิง ไอ้เหี้ยแค่นี้ก็ยิงไม่ได้กันเลยเหรอฮะแค่นี้ยิงไม่ได้กันเหรอ
กูอยู่ข้างบนกูจะลงไป นี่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  โอ้ปืนสุดยอด
แล้วพวกอยู่ไหนวะ ศพอยู่ไหนอะ
จบบ้านเนี่ย
อยู่ไหนอะศพอะ เฮ้ยลงทันทีดิโอ้โหลีลาอยู่น่ะ
โมโหโมโห
ลงมาแล้ว superhero landing สวัสดี ท่านผู้ที่สมาชิกชมรม
มาครับมาครับ
<laughs>
เก็บของยัง
ยัง
ไปรุดเร็ว
ของอยู่ไหนอะ
อยู่นู่นไงที่มึงตายอ่ะ
เราควรไปไหนเนี่ย ไอ้ไอ้ตี้สองตัวอยู่ไหนอะ
ไปไหนแล้วมั้ง ไม่รู้อ่ะ
ไปเถอะ
นั่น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 
ถ้ามันไปตรงนู้นกัน
ก็อาจจะมีแค่ตรงนู้นยังไงล่ะ
เฮ้ยไม่กี่ตัวเองจ็อบสามตัวเองเท่าเราแหละ
ไม่ต้องห่วงนะฉันมาแล้วเฮ้ยเหลือสกอตเจ็ดแล้ว อ้อมอยู่ตรงไปอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงมึงมาตรงเนี้ยมึงจะเลี้ยวทำไมล่ะ
เราต้องการ
เหรอ
บอกคนมีคนเดี๋ยวนี้มันยิงซิปไลน์ไปแล้ว นี่ไง
มีคนไหม
ห้องกลาง
ตรงกลางนะ นี่ไงนี่ไงอยู่นู่นอยู่นู่น
โลบ้าโลบ้า เล็งเราว่ะ เล็งให้จับว่ะ
ไปแล้ว ตกใจเล่นเนอะบาดเท้าตกใจย่อยลุย
โลบ้ารูทของอยู่
เล่นสไลเดอร์แค่นี้นะ
สัตว์ คนไอ้เหี้ยจ๊อบเบรกก่อน
ไอ้เหี้ย
กูเบรกก่อนมีคนมีคนหลังว่ามีคน
ดูขาไปเร็ว
ที่อะไรเนี่ย ยิงเลยยิงเลย
ไอ้เหี้ยจบด้วย
ไอ้จ๊อบมึงใช้ทำไมมึงไม่ยิงอะไรควาย
เอ้าอยู่ไหนอะ
ไหนวะ
มันอยู่ตรงบ้านไงเออ
ตอนนี้เหรอ
เออมันไม่รู้ว่าเห็นตัวเดียวเห็นไอ้หุ่นยนต์ที่ไอ้จ๊อบยิงอะตัวเดียว ตัวไปแล้ว
นี่นี่นี่
หลังระวังมานะ ไปไหมเพราะมันจะเข้าวงกันนะ
หวยเอ้ยแม่งสมัยขยะ
ต่อแตก
อ่ะจ๊อบเตรียมพร้อมบิน
น็อกแล้วน็อกแล้ว
โอเคสามัน
มาบ้าน
เร็ววงไกลว่ะ
มาวงเหรอวะ
คน
ถอยมาถอยมา
จะน็อกแล้ว
ตายยัง
เกาะม่วงนะเกาะม่วงนะเกาะม่วง
วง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 เจ็บจังวะ ไอ้เหี้ยวิวไปทางไหนเนี่ย
กูไม่รู้
ขอยาหน่อยขอยาขอยาหน่อย
มียาไหมน่ะ ตูดมียาไหม
ขอยาหน่อย
เอา
มันเป็นยาเล็กกันเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งใช้ไป
มีเนี่ยกูใช้พอดีเนี่ยหมดพอดีเลยเนี่ย
กูไม่มียาใหญ่เลย
หมดแล้วเนี่ย
เหลือสี่อันเอง
เธอยิงมันน็อกปะ
ตายน็อกแล้วก็เพื่อนมันมาพอดีก็เลยฆ่าไปเลย
โอเค
ฆ่ามัน
ยิงไม่ได้
ใช่ฆ่าทั้งคู่เลย
ไอ้จ๊อบมันไปทะเลาะกันอยู่ไอ้เหี้ยมันปิดประตูใส่อยู่ไง มึงเข้าทางอื่นก็ได้หรอกนะเพื่อน
เอาเดี๋ยวไปที่
แล้วมึงไม่ปิดประตูให้กูหน่อยหรอ
นะไม่เป็นไรกูเกรงใจ มาแล้วว่าไงอยู่ไหน
รีโหลด มีคนนะตรงนั้น
กูอยู่ข้างบน
หายไปแล้วว่าจ๊อบ เพราะมันต้องมาเอาเราแน่เลย
จ๊อบมึงตามปั๊มเกาะหน่อยไหม
ไปเถอะจ๊อบเดี๋ยวมาอีก
ปั๊มเกาะเถอะเพื่อน
อ่ะแล้วมามันมาจาก zipline มันมาจาก zipline เตรียมบวกได้เลย
อยู่ไหนอะอยู่มาหาตูดเหรอ
เราก็ไป
ไปเนี่ย อืมที่
เราก็ไปโดยชิปปายมั่งฟรี
ยี่สิบยี่สิบ
สัตว์
นี่นี่
อยู่ไหนวะ
เอาตัวท้ายก่อนเอาตัวท้ายก่อน
อยู่นี่อยู่นี่
นี่นี่ตัวนี้ก่อน
วงมา
ไอ้เหี้ยระเบิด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 
โอ้น็อกแน่เลยเฮีย
อะไรอ่ะทำไมมันสโลว์อย่างเงี้ย
สองที่เฮียมันตายแล้ว
เฮ้ยมาช่วยหน่อยจ๊อบลงมาตัวท้าย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ลงมา สวยมันตายแล้วตายแล้วหัวหัวจะตายแล้วหัว มันต้องเข้าจ๊อบ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันต้องเข้าข้างในเลย
กูว่า
มึงจุบอย่างงี้มึงก็ตาย
ยังไงก็ไม่รอด
มึงมันปิดกำแพงแล้วถ้ามึงจะหนีมึงต้องเข้าข้างในเว้ยจ๊อบ
ไม่รู้ กระแมงมันสุดกระแมงมันดี